เขาอยู่ข้างๆผมแล้วนะครับกับลุงชวิตอาจบนตรี สวัสดีคร
สวัสัดีครับ
บอ๋อลุงเลียงนั่นเองนะเมื่อกี้โกรธป่ะเอาแตงโมมาเล่น
มาอันนั้นเราทิ้งไปแล้ว
เอาทิ้งทำไมอ่ะ
คัดทิ้ง คัดให้มันลูกใหญ่
อ๋อคะทำไมลูกใหญ่เดี๋ยวมาฟังเคล็ดลับของคุณลุงเลียงกันคุณลุงเลียงครับพันธุ์แตงโมที่ปลูกนี่คือพันธุ์อะไรเอ่ย
เอา กินนารี
กินนารีบินกันมาแล้ว <laughs> เตรงเตรงเตรงอ๋อคนละกินนารีกันนะ
กินนารี ไม่ได้กินนารีกัน
พันธุ์กินนารีนี่มันดังยังไงเนี่ยพันธุ์นี้เคยได้ยินเหมือนกัน
ก็ เท่าแก่ให้ปลูกอ่ะ
เขาแก่ เขาบอกอย่างนี้เลย
เขามีนายทุนนี่คือไว้เราปลูก
อ๋อเขาให้ปลูกพันธุ์นี้เลยน่าจะเป็นพันธุ์ที่มันจะอาจจะเนื้อแดงลูกหวานและแตงโมจินาลาแตงโมจินาลามาใหม่
อันนี้ มัน ไม่มีเดี๋ยวนี้ <laughs> ไม่มีพันธุ์ละ
อ๋อไม่มีพันธุ์แล้วนะตอนแรกคิดเปล่าว่ารายการเราหลอกหรือเปล่าเอ๊ะทำให้ดกงดงาม
ก็ลองดูอ่ะคิดดูก็นั่นนะบอกว่าโทรศัพท์ดูดิ
คุยกับแม่บ้าน
คุยกับเขาว่าเดี๋ยวโทรลองดูแต่ว่าเขาว่าเอาดิโทรเลย
ลองดูหลอกก็ไม่เป็นไรแต่ขอลองดูก่อน
ลองดูก่อน
ตัดสินใจนานไหมกว่าจะสั่งซื้อ
พอดูเขาดูรายการนู่นรายการนี้ไอ้เขี้ยวก็จี นี่ลองดูสักทีเถอะ
เห็นรายการอื่นมาเยอะแล้ว
ลองเอาสักทีได้ปะลอง
เอาเลย
โถเลย
ก็เลยสั่งเข้ามาเลย
สั่ง
เอามาฉีดกับแตงโมของเราตอนที่แตงโมอายุเท่าไหร่
มาฉีดเลย เอามาฉีดตอนนั้นมาฉีดกับมะเขือเทศ
ฉีดครั้งแรกฉีดมะเขือเทศก่อนเหรอ
มะเขือเทศ
เป็นยังไงมะเขือเทศเป็นไง
มะเขือเทศก็ดีก็ได้มั้งแต่ว่ามันมาฉีดถั่วเห็นผลไว
โอ้โหแต่ว่าเอามาฉีดหลายอย่างเลยใช่ไหม
นั่นเลยอย่าง
มะเขือเทศฉีดปุ๊บคือเห็นผลเลย
เห็นผล
ฉีดถั่วเป็นยังไง
ถั่วโอ้โหสุดยอด
ดกเลยเอาไปขายเขาบอกเอ้ยนี่ถั่วหรืองู
ดก ถั่วปั๊บเขาว่าเอ้ยมันฝักผิด แล้วมันก็ยาวผิดด้วย
มันยาวไงเหมือนงูเขียวหางไหม
แล้วก็
<laughs>
มันเลยทุ่งประมาณเนี่ย
อ๋อเลยออกมาอีก
เลยทุ่ง
คือแต่ก่อนเราปลูกถั่วบ้านเราเนี่ยไม่เลย
โอ้ยยัดดิ ตึงเป๊ะเดี๋ยวนี้
ยัดแล้วจึงดีดขึ้นมาอีกแสดงว่า
เดี๋ยวนี้ยัดแบน
เห็นผลเลยแล้วก็ฉีดถั่วเสร็จแล้วก็เลยมาฉีดแตงโม
นูตังหมู
พอฉีดไปปุ๊บอะไรที่เห็นผลเปลี่ยนแปลงอย่างแตงโมของเรา
เนี่ยใบมันนะเห็นไหม
ใบทำไมอ่ะพี่
มันเขียวผิดปกติ
ปกติมันเป็นยังไง
ปกติมันจะไม่เขียวแบบ
มันจะเหลืองๆใช่ไหม
มันจะมันเขียวมันจะก้านไม่ยาวอันนี้ก้านยาวไหม
ก้านยาวนี่คือช่วยอะไรฮะ
พอก้านยาว มันจะเป็นที่แบบในของเขียวก็จีนะพอฉีดไปมันจะก้านยาวออกมาก้านลูกกับก้านยาวไหมเนี่ย
อ๋อ อ๋อก้านยาวเป็น
เนี่ยเห็นไหม
เขาบอกว่าการที่ก้านยาวนี่คือว่าก้านเนี่ยพร้อมรับแสงแดดพร้อมเจริญเติบโตสิ่งที่คุณลุงพูดมาก็คือว่าพอฉีดเขียวขจีไปครั้งแรกปุ๊บที่เห็นได้ชัดคือใบเขียวขึ้น
มีเขียวขึ้น
ก่อนหน้านี้ใบมันมีเหลืองๆบ้างด่างๆบ้างแต่ฉีดแล้วมันเสมอเขียวกันหมดไปเลย
มี มันเสมอกัน
แล้วใบก็ใหญ่ขึ้นอะไรที่มันเปลี่ยนแปลงไปคุณลุง
เนี่ยดูมันนี่
อะไรอะดอก
ลูกมันผิด
ลูก ผิดยังไงอะ
มันจะขาวนวลเลยนะลูกมันจะติด
แล้วก่อนหน้านี้ลูกมันจะเป็นยังไง
ลูกมันจะฟอ
อ๋อมันจะ
มันจะเขียวมันจะเขียวๆหน่อย
เหมือนลูกตำลึงอะ
มันจะเขียวๆนะ
ฟอๆแบบนั้นเลยแต่คุณผู้ชมเดี๋ยวให้กล้องซูมใกล้ๆเลยนะฮะว่าพอฉีดไปปุ๊บเนี่ย
มันค่อยติด มันจะขาว
ลูกจะขาวเนียนถามอีกนิดนึงว่าทำไมเราต้องเด็ดคัดแตงโมทิ้งไปต่อหนึ่งต้นคืออะไร
ก็เอาไว้ให้ได้ระยะแล้วให้มันลูกใหญ่เอาไว้ลูกเดียว
คือหนึ่งต้นเนี่ยมีประมาณกี่ลูก
ลูกเดียว
ไม่ปกติที่มันขึ้น
โอ้ย
4-5 ลูก
นับไม่ไหวเลย
คือเยอะเลยใช่ไหม
เป็นสิบมันจะติดแทบทุกข้อเลยว่า
ลูก มัน
เขียวก็จีนใช่ไหม
นี่คุณผู้ชมดูเลยคือที่เห็นว่าเป็นดอกเป็นข้อๆนั่นคือที่มันจะเกิดขึ้นเป็นลูกนะฮะ
นั่นน่ะกลุ่มนั่นน่ะ นั่นติดแต่เป็นลูกใช่ไหมลูกเล็กๆๆๆเต็มอยู่เนี่ย
แต่ว่าถ้าเป็นเจ้าอื่นบ้านอื่นเขาอาจจะต้นหนึ่งมีสัก 3-4 ลูกเลี้ยงกันไปแต่ที่นี่สูตรของลุงเลี้ยงนั่นก็คือว่า1ต้น1ลูกเท่านั้นเหตุที่ต้อง1ต้น1ลูกเพราะว่าอะไร
เพราะว่าตลาดเขาต้องการมาให้ลูกใหญ่อย่างเดียว
คือไม่อยากให้มันแย่งอาหารกัน
ยังหากิน
คืออะไรที่มันใน1ต้นนะถ้ามีลูกเกินมา1ลูกเราทิ้งหมดเลย
ทิ้ง เด็ดทิ้งไป
จะทำแล้วก็เอาไปเลยแล้วคุณลุงขอแค่1ต้น1ลูกเพื่อที่จะให้มันใหญ่ที่สุดเลี้ยงดีที่สุดและผลมันใหญ่จริงไหม
ใหญ่
ใหญ่จริงเลยเหรอ
ใหญ่
อันนี้คือก่อนฉีดเขียวขจีใช่ไหมมันก็ใหญ่อยู่แล้วใช่ป่ะ
ก็ใหญ่เรา
แล้ว
จะเพิ่มเที่ยวไอ้จีมันจะพิษเลยมันจะ
มันจะใหญ่กว่าเดิมอีกใช่ไหม
มันจะยืดตัวมันจะยาวอีกหน่อย
เนี่ยผมเห็นว่ามันยืดนะแล้วพอโตเต็มที่มันก็จะใหญ่แน่ๆเลย
ใหญ่มันต้องยาว
ปลูกกี่เดือนถึงสามารถเก็บไปขายได้
57 58 วันก็ตัดได้
ประมาณ 2 เดือน
เดือนกว่า
ก็สามารถเก็บไปขายได้เลยเพื่อนไร่ต่างๆเขาใช้ไหม
ไม่ได้ใช้
แล้วเขามาถามไหมว่าเอ้ยทำไมตาเลียงนะเพิ่งปลูกมาปลูกหลังเราทำไมลูกสวยใบสวยกับเรา
เขาถามแล้วก็บอกเขาก็ไม่เชื่อแล้ว
อ้าวไม่เชื่ออีก
เขาก็ต้องให้เขาดูก่อนเนี่ยให้เขาดูนี่แหละยาหลาก็ไม่ต้องเปลือง
<laughs> น้ำไม่ต้องเปลืองด้วยจะถามอีกเรื่องนึงคือ
ว่ายาหลาไม่ต้องใช้
อ๋อไม่ต้องใช้ยาเห็นไหมล่ะ
อันเชื้อราก็ไม่ต้อง
ไม่มีเลยเพราะว่าเขาเป็นมิตรต่อธรรมชาติและเขาใช้สาร ที่เป็นธรรมชาติ 100% แบบนี้มาช่วยอยู่ดูแลธรรมชาติเป็นอีกหนึ่งแบบครอบครัวเราในการช่วยดูแลคนที่เรารักไง
ฝากให้ทดลองใช้เขียวขจีแบบผมมั่งอะ
ครับ
ลองดูว่า
อืม
แล้วไม่ต้องเชื่อใครต้องเชื่อใจตัวเองว่าต้องซื้อไปดูที่
อืม อืม
มันราคาไม่แพง
อืม
ประหยัดปุ๋ย
ครับ
เคยได้ใช้10 ลูกใช้มาเกิน8 ลูกเดี๋ยวนี้
อ่าฮะ
เพิ่งใช้เขียวขจี
ประหยัดลงไปเยอะไม่ลองไม่รู้คุณผู้ชมครับลองมาเถอะถ้ามี10คะแนนให้กับเขียวขจีให้กี่คะแนน
ประหยัดลงตั้ง2 ลูก ให้เต็ม
เต็ม10เลย
เพราะว่าเนี่ยฉีดเข้าไปแล้วนี่มันได้แค่3 วันลงได้5 วันสวยไปนี่
เออ สวยกว่านี้